ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับ FC มื้อนี้ก็วันที่ 14 แล้วนะครับเนาะ วันพุธที่ 14 กันยายน 65 ครับ พ่อแต้มสิพามาสรุปโค้งสุดท้ายเลขที่พ่อแต้มได้ไปเอานำครูบาอาจารย์มาเนาะครับเนาะ ครับ พ่อแต้มจะเริ่มจากปู่กูแก้วครับ FC ครับ สัตว์เนาะครับเนาะ ปู่กูแก้วนี่ครับ บนวิ่ง 6 กับ 1 นะครับเนาะ ปู่เพิ่นเน้นให้ที่ 6 นะครับ จับคู่ 3 ตัว 361 กับ 61 62 นะครับเนาะ ปู่เพิ่นเน้นให้ที่ 61 ตัวเดียวครับ FC ครับ นี่คือเลขบนเนาะครับเนาะ FC แคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อ เลขปู่กูแก้วเนาะครับเนาะ ครับ มันเลขล่าง เลขล่างปู่มันให้วิ่ง 9 กับ 4 เน้นที่ 9 เนาะครับเนาะ จับคู่ก็มี 4994 นี่ครับ FC เลขปู่กูแก้วเนาะครับเนาะ ครับ รู้สึกว่าเลขตัวนี้ก็สิเป็นจั่งใดครับ FC ได้ยินข่าวว่าหาซื้อยากเนาะครับเนาะ ลอตเตอรี่บ่มีขายแล้ว ครับ เอาแคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อ นี่ปู่กูแก้วเนาะครับเนาะ 20 สำนักครับ FC ที่พ่อแต้มได้ไปเอานำครูบาอาจารย์มา นี่คือปู่หนองหลักเนาะครับ FC ปู่หนองหลัก พ่อแต้มก็สิบ่อ่านเบิดคู่โตนะครับเด้อ เลขสามโตนี่ แต่สิเอาแต่ตัวเน้นนะครับเนาะ คือเพิ่นเน้น 52 กับ 62 ครับ FC วิ่ง 2 ดับบน 4 กับ 7 แต่ว่าปู่หนองหลักสายาดับตัวใดมาตัวนั้นนี่ครับ FC <laughs> ปู่หนองหลักนะครับเนาะ ครับ เอาแต่ตัวเน้นนี่ละ วิ่ง 2 เน้น 52 62 นะครับเนาะ จับคู่ก็มี 152 162 นี่ครับ ตัวที่เพิ่นเน้นนะครับเนาะ 52 กับ 62 ส่วนเลขล่างครับ ล่างวิ่ง 2 กับ 3 ปู่เน้นที่ 2 นะครับเนาะ ส่วนที่มันตัดเบิดแล้วครับ นี่ซุมขีดกาอยู่นี่ตัดเบิด เหลือ 92 02 90 00 นะครับเนาะ เหลือสี่หาง นี่คือเลขล่างของปู่หนองหลักนะครับเนาะ ครับ เอามากะพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ FC ครับ พ่อแต้มก็สิไปไว้ก็น้อยเนาะ FC เนาะ นี่คือปู่สมหวังครับ FC ปู่สมหวังเลขติดเลขเคียงเรานี่หลายตัวอยู่ครับ แต่พ่อแต้มก็สิบ่อ่าน คือเราปู่เพิ่นเน้นให้วิ่ง วิ่ง 1 ตัวเดียวบนนะครับเนาะ นี่ครับ จับคู่ 6 7 1 2 3 4 3 8 4 1 9 2 วิ่ง 4 กับ 1 ครับ เพิ่นเน้นให้ 41 ตัวเดียวครับ FC ตัวกันตัวรองก็ 6 7 3 4 นี่ครับเนาะ กับ 38 ตัวกันตัวรองเพิ่น 341 นี่ครับ เลขสามตัวปู่มันจับให้วิ่งล่างคือ 7 นะครับ วิ่งล่าง7นะครับเนาะ ครับเป็นเลขบนล่างนะครับเด้อ FC นี่คือปู่สมหวังนะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับ FC ครับนี่คือเลขลับเมืองนอกของหลานปู่นะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาก็เขา เห็นอยู่นะครับเนาะแต่ว่างวดนี้ ปู่เพิ่นก็เว้าอยู่มาส้นกับปู่วิ่ง1บนนะครับเนาะ ก็มี01 03 11 13 10นะครับจับคู่กับ413 141 131 013นะครับแต่ปู่เน้นให้นี่ครับ ที่มันขีดไว้นี่ ครับ มี01 03 11 13นี่ครับ เลข3ตัวก็413 4 1 4 1 1 3 1 0 1 3นาะครับเนาะ นั่นคือเลขบนวิ่ง1ครับ เลขล่างครับ FC เลขล่างมันในวิ่ง4ครับมี41 42 43 44 48ปูเพิ่นเน้นหนักคือ41นาะครับเนาะกับ43นี่ครับคือปูรับเลขลับเมืองนอกของหลานปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ครับมักตัวใดกับพิจารณาเอาครับ FC เนาะเพราะว่าเลขมันก็หลายตัวหลายหางหลายอาจารย์เนาะครับเนาะ ครับ อันนี้เลขปู่72ครับ FC เลขปู่72นี่เลขสูตรเพิ่น3สูตรนะครับเนาะ บนมันจับคู่ก็มี60 61 62 70 71 73นี่นะครับ871 861นะครับ FC ก็สรุปได้ก็คือเพิ่นเน้น61 71บ่ครับ นี่สังเกตเพิ่นจับคู่ ต่อ FC มักกับพิจารณาในหันเนาะครับเนาะมักตัวใดก็ พิจารณาเอาเนาะครับเนาะคือเลขบนมันนี่เลขล่างครับ เลขล่างปูมันจับคู่20 21 62 81 22 38นี่ครับ นี่คือเลขล่างเนาะครับเนาะ ครับ บานี้ปู40ครับปู40เลขล่าง04 06 01 02วิ่ง0เน้นที่06นะครับเลขล่าง มันนี้เลขบนครับวิ่ง1กับ8กับมี68 08 78 28นะครับปูเพิ่นเน้นให้ที่68ตัวเดียวครับจับคู่3ตัว168นี่ครับ นี่คือเลขปู40นะครับเนาะ ครับเอาโปรแกรมไปต่ออีกนะครับเนาะ ที่มักกับพิจารณาเบิ่งเอาครับ อันนี้สูตรรวยตลอดปีของปู่45เนาะครับเนาะ ครับมีสูตรพร้อม หลักหน่วยบนยกมา 2 3 4 5 6แล้วกลับขึ้นมานับอีก7 8 9 0 1ครับ เพิ่นเน้นให้ที่61ตัวเดียว นะครับ สูตรรวยตลอดปีของปู่45หรือว่าอาจารย์ต้นเศรษฐีนะครับเนาะ วิ่ง2กับ1เน้นที่1นะครับ FC ก็จะมี27กับ61เน้นสุดๆคือ61นะครับเนาะ ครับสูตรรวยตลอดปี ไปต่อครับนี่คือของปู่45คือกัน สูตรพิชิตความรวยนะครับเนาะของปู่45แต่ว่าเป็นเลขบนล่างนะครับ FC บนล่างวิ่ง3ตัวเดียวจับคู่36 37 16 17ตัวกันตัวร่องก็คือ03นี่ครับ FC ปูเนี่ย36กับ37นะครับเนาะ เลขบนล่าง งามอยู่ครับเลข4คู่นี่งาม นะครับเนาะ ครับพอแต้มก็ไปต่อเร็วๆหน่อยนะครับเนาะ อันนี้หวยซ่องครับหวยซอง60,000ล่างอย่างเดียวเลขวิ่งบ่เคยหลุดครับ FC ผู้ใดได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มก็ได้เห็นเลขซอง60,000ของปู่45นี่ครับเนาะหรือว่าอาจารย์ต้นเศรษฐีนี่ ครับปานนี้เลขซองนี่5กับ7เพิ่นเน้นให้ที่7เนาะครับเนาะบัดนี้ปู่เพิ่นเอามาจับใส่กับเลขเพิ่นนี่เลขล่างเดินดีไม่เคยหลุดนี่ครับ ก็มี0737นี่ ล่างอย่างเดียวนะครับเนาะ ครับมัก กับตัวน้ำเด้อครับเด้อ FC กับตัวด้วยนะครับเนาะ ครับ บัดนี้หวยซ่องครับอันหวยซ่อง500,000บนอย่างเดียว นะครับ บนนี่6กับ4ปูนมา1ตัว บัดนี้เลขสูตรของปูนี่สูตรนี่ก็เดินดี เพิ่นว่ามัน2นี่มันดับ2ตัด2ออกเหลือ1กับ3ก็เป็นที่มาของ16 36 14 34นี่ครับปู่45หรืออาจารย์ต้นเศรษฐีนะครับเนาะบนอย่างเดียว ครับมักตัวเด็กกะ กับตัวน้ำเนาะครับ FC เนาะครับหวยซอง500,000อันนี้ สรุปเนาะเรียกสรุปของปู่น้องหลักครับเพิ่นสรุปมาแล้วดับ4บน จับคู่วิ่งวิ่งครับวิ่ง2 8 2 9 2 0 2คือตัวเน้นเพิ่นเนาะครับเนาะ06 93 03 86 96คือตัวกันตัวรอง นะครับเนาะเห็นบ่จับคู่3 7 2 3 5 2 3 6 2เพิ่นเน้นที่3 6 2เนาะครับเนาะ บนวิ่ง2ส่วนล่างครับ วิ่งล่าง2กับ7ครับเน้นที่7ครับ72 70แค่นี้ครับ ตัวนี้เพิ่นตัดแล้ว52นี่คือปูน้องรักเนาะครับเนาะ เรียกล่างเน้นที่72 70ครับ FC ครับเอา ไปอีกนะครับเนาะ อันนี้คือเลขลับครับของปู่ เลขลับอยุธยาเนาะครับเนาะบนวิ่ง1จับคู่17 12 11 72 73 74ปูเพิ่นวงกลมให้เนาะครับเนาะ72 71 12เป็นตัวกันตัวร่องนะครับเนาะ แต่ว่าจับคู่4ตัวมี41นี่บัดนี้ เลข2ตัวเพิ่นบ่ได้จับให้เนาะครับ FC เนาะ FC ก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อนี่ เพิ่นเน้น1 4 1 6 4 1 4นี่ครับ ล่างเพิ่นให้วิ่ง4ครับมี4 1 4 3 4 2 4 4 8 5 3 5นี่ครับคือเลขลับอยุธยาเนาะครับเนาะ ครับ FC ก็พิจารณาเอา มันเลขมันจะส้นกันอยู่แถวๆนี้ล่ะหลายอยู่ <laughs> เห็นบ่ครับ FC เนาะที่พ่อแต้มได้อ่านมานี่ ครับนี่ก็เอาเลข โอ้พ่อแต้มไป รอบสองครับนี่เลขปู่กูแก้วรอบสองนะครับเนาะไปเอาเลขธูป เลขบนก็คือเก่าแหละครับ361คือเก่าเน้น61คือเก่า เลขธูปเพิ่นครับได้452ครับ งวดก่อนก็ ยัง มี3มี8มี6หมองวดก่อนนั่นก็ได้พ่อแต้มก็ลืม นะครับเนาะแต่ว่าบัดนี้เลขล่างปู่กับตัวเก่า เพิ่นสิมาเติมครับตะกี้มันมีแต่4994เนาะเลขปู่กูแก้วเลขล่างเนาะ อันนี้รอบสองรอบสองก็มี96กับ64นี่มาเสริมอีกครับ FC จะหน้าเมืองเนาะครับเนาะเพิ่นเน้นตัว96นี่ครับ นี่คือปู่กูแก้วเนาะครับเนาะเลขธูปก็ พิจารณาเนาะครับเนาะเขามา3งวดแล้วเลขธูปนี่ แต่งวดนี้ก็จักสิเป็นจังไดเนาะ FC เนาะ มักก็ค่อยพิจารณาเอา ครับ20สำนัก20สำนักดัง อันนี้ปู่38ครับ FC เนี่ยเลขที่พ่อแต้มลงไปว่าเลขมาครบมาครบบนเพิ่นนี่ครับนี่ เฉพาะปู่เพิ่นจับคู่ให้ก็มี65 56 61นะครับเนาะแต่ว่าในไก่ปู่เพิ่นว่าเพิ่นมักตัวนี้หลายกว่าหมู่นี่61นะครับเนาะไปได้เบิ่งคลิปเบิ่งนั้นพ่อแต้มก็ได้เห็น นะครับเนาะ นี่คือปู่38นะครับเด้อเลขล่าง27 21เพิ่นเน้นที่27นะครับ FC นั่นคือเลขล่าง ปู่38เนาะครับเนาะ ไปอีกครับ FC นี่ปู่ล่มโพใหญ่นี่ก็บ่ธรรมดาคือกันครับ งวดก่อนก็38บ่ครับมันมาออก83นะครับเนาะอันนี้ในนี่ จับคู่กับหลักหนึ่งก็มี14 15 16 17เท่านั้นครับ FC หลักสองกับ24 26 27หลักศูนย์ก็มี06กับ07ฉะนั้นเนาะครับเนาะแต่ปูเพิ่นเน้นให้กับ26 27 16 17นี่ครับเน้นบน ปูเพิ่นว่า รู้สึกว่ามันจะส้นกันหลายอยู่ครับเนาะซุ่ม16 17นี่26 27นี่ก็ส้นกันหลาย นะครับ FC พิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะพอเตรียมก็สิเว้าตัวที่มันส้นกันหลายนี่เว้าให้ฟังไปนำ เพราะว่าโค้งสุดท้ายพอเตรียมก็สิบ่ได้มาสรุปว่า ตัวใดมันส้นกันหลาย FC ก็เบิ่งไปนำกันกับพ่อเตรียมพร้อมเนาะครับเนาะ ครับ ครับนี่คือปู่05นะครับเนาะปู่05เลข4ทิศเพิ่นนะครับนี่มี26 59 73 84ปู่เพิ่นเน้นให้26 59กับ73นะครับ ตัว67นี่ก็ตัวกันตัวร่องเพิ่นเนาะครับ มานี่เลขล่าง บนล่างเป็นเลขบนล่างนะครับวิ่งสู่6กับ0ครับจับคู่04 03 16นี่ครับ FC 116 356นะครับตัวเพื่อที่มัน จับ3ตัวให้เนาะครับเนาะพิจารณาเอานะครับเนาะคือพ่อเตรียมบอกละ ซุ่ม3716นี่ส้นกันหลายหลายค่ายหลายอาจารย์ นะครับเนาะ ไปครับ วันนี้เรียกพ่อมงคลนะครับเนาะพ่อมงคลงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ แต่ว่าเรียกเล่ากับเขามาไล่งวดแล้วเพิ่งจะมาหลุดงวดเดียว นี่ครับ63 73 53 72 52ครับ พ่อเพิ่นเน้นให้73 72 52นี่คือตัวเน้นนะครับเนาะ วันนี้ตัวกันเพิ่นครับนี่61 71 51 50 70นะครับเนาะวิ่ง5กับ6เน้นที่5เนาะครับเนาะ ครับนี่คือเลขพ่อมงคลเนาะครับเนาะ ครับ นี่แหละคือพ่อเตรียมบอกแล้วมันส้นกันหลายอยู่73 72 71 61นี่ ส้นกันหลายอาจารย์ ครับนี่คือเลขพ่อวิชัยครับบัดนี้ FC เลขพ่อวิชัยให้เน้นเน้น พ่อวิชัยล้านแตกนะครับเนาะ63 07 30 04 08เน้นที่07กับ30ครับ FC คือเลขพ่อวิชัยบน ส่วนล่าง ก็มี41 18แค่นี้ครับ FC เลขพ่อวิชัย นะครับเนาะ ครับก็สิเบิดแล้วล่ะครับ FC นี่ก็คือเลขพ่ออำนวย เลขพ่ออำนวยกับเพิ่งหลุดมางวดเมื่อกี้นี่เนาะครับเนาะ งวดนั้นก็เข้าอยู่เลขบนวิ่ง1กับ2ครับ FC จับคู่6 7 8นะครับ6 7 8จับคู่60 61 62 70 71 72 80 81 82เดี๋ยวพ่อเน้นให้ที่72กับ82นะครับเนาะ3 6 2 3 7 2 3 8 2เพิ่นเน้นตัวนี้นะครับ372นี่ งวดก้อนตัวนี้งวดก้อนมาตัวนี้ <laughs> งวดก่อนหลายอาจารย์นี่ให้372นี่ มันออก32เนาะครับ FC เนาะ เอานี่แหละครับ FC พ่อแต้มสรุปน้ำเด้อนี่เลข ระหว่างหลัก6กับหลัก7นี่หลายอาจารย์ส้นกัน เห็นบ่ครับ เอามักตัวเด็กกับพิจารณาเนาะ FC เนาะ ครับ ปานนี้โค้งสุดท้ายที่พ่อแต้มไปเอานำปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ปู่สมหวังให้โค้งสุดท้าย วิ่งหนึ่งก็คือเก่าครับให้วิ่งคือเก่า นี่จับคู่เบิ่งเอาเด้อครับ FC เด้อพ่อแต้มสิเว้าแต่เฉพาะตัวเพิ่นเน้นให้1441นี่ครับ FC ครับ ส่วนเลขล่างวิ่ง4ครับ ล่างวิ่ง4นะครับเนาะบนวิ่ง1แต่ว่า4ก็คือโอ้เมียว่า43นี่บ่ เลขล่างเพิ่นให้วิ่ง4เนาะครับเนาะ นี่คือโค้งสุดท้ายของปู่สมหวังเนาะครับ FC เนาะ ครับ บานนี้เลขลับครับนี่เลขลับจากอิสราเอลนะครับเนาะเขามา4-5งวดแล้ว นะครับเนาะจับคู่บนล่าง14 15 25 34 61 71 72นี่ครับเพิ่นเน้นให้14 25 71 72นี่ครับ FC แต่ว่าแนวโน้มของเลขนี่คือพ่อแต้มเว้าแล้วเนาะครับเนาะ ครับก็มีแค่นี้ครับ FC 20 สำนักดังที่พ่อแต้มเอามาสรุปให้ FC เบิ่งนี่ สรุปได้คือเลขที่ส้นกันหลายที่สุด ในบรรดาที่พ่อแต้มไล่มานี่20 สำนักดังนี่ จะมี61 71 72 73 61 62 63นี่สิหลายกว่าหมู่ นะครับ FC เนาะพ่อแต้มขอสรุปตรงนี้เลย ทุกอาจารย์ที่พ่อแต้มไล่มานี่ที่มันส้นกันหลายนี่ คือหลัก6จะมี61 62 63หลัก7มี71 72 73นี่ครับสรุปได้ทั้งเบิดทั้งมวล ที่พ่อแต้มไล่มา20สำนักดังนี่ สรุปได้ก็คือมีหลายกว่าหมู่ คือเลขชนกัน จะมี61 62 63 70 71 73แค่นี้ครับที่ส้นกันหลายที่สุด ถือว่ามาเป็นตัวเด่น ฉะนั้นแล้ว FC มักตัวเด็กกับพิจารณาเอาเนาะครับเนาะ ส้นกันหลายอาจารย์มีซ้ำนี่ พ่อแต้มได้สรุปแล้ว ครับเนาะเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณไปหาครูบาอาจารย์เด้อครับเด้อ ที่ให้เลข แนวทางพ่อแต้มมาพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ ว่าจะเป็น ครูบาอาจารย์หรือนักคำนวณหลายๆที่พ่อแต้มได้ไปเอามาพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณอีกเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดวันที่16กันยายน65นี่ พ่อแต้มขออวยพรให้ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะครับเนาะ วันที่ 16 กันยายน 65 ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน นะครับเนาะ ใครว่าเขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับ